ก็โอเคนะครับขึ้นไปแล้วครับน้องๆเห็นไหมครับพี่ๆน้องๆเห็นไหมครับน้องครับว่าวว่าวซื้อนะครับว่าวซื้อนะครับนี่ เล่นหัวไร่ปลายนาครับเล่นอยู่หัวไร่ปลายนาครับดูครับ ขึ้นดีมากเลยครับขึ้นดีมาก นี่ครับดูต้นไม้ครับต้นไม้ กล้องอาจจะไม่ชัดนะครับดำมากเลยครับ มีแดดนะครับมีแดดนะครับนี่ นี่ครับว่าวโอ้โหท่วมหัวแล้วครับท่วมหัวแล้วครับขึ้นท่วมหัวแล้วครับ ถอยลงแล้วครับว่าวถอยว่าวถอย โอ้ครับว่าวพลิกครับว่าวพลิกครับว่าวพลิกครับ นี่ครับ เห็นไหมครับโอ้นี่ก็เป็นบ้านสวนนะครับ คฤหาสน์ครับขี่รถมานะครับนี่คฤหาสน์ครับคฤหาสน์ อยู่นานครับตอนนี้อยู่นานครับนี่ครับ นี่ครับจังหวัดขอนแก่นนะครับขอนแก่นนี่ครับ เชือกก็อยู่ในมือผมแล้วนะครับนี่ เชือกอยู่ในมือผมเลยครับนี่ เห็นไหมครับเห็นว่าไหมครับเห็นว่ากับมือผมไหมครับนี่นะครับ โอ้โหสุดยอดครับสุดยอดมากเลยนะครับนี่ นี่ครับอือ สุดยอดว่าวเลยนะนี่เดี๋ยวผมขอเปลี่ยนกล้องก่อนนะครับ นี่ครับ อืม เห็นไหมครับเห็นไหมครับ เห็นไหมครับ ครับลมครับลมครับต้นไม้ครับ นี่ครับ หัวไร่ปลายนาครับเล่นได้นะครับนี่ หัวไร่ปลายนาครับเล่นอยู่หัวไร่ปลายนาครับนี่ครับเชือกอยู่ในมือผมนะครับ นี่ครับเชือกอยู่ในมือผมแล้วอู้ เขามาดูว่าวต่อนะครับว่าวอยู่ไหนบ้างนี่ครับว่าวอยู่นี่ครับ เห็นไหมครับนะเห็นว่าวไหมครับนะ ตกครับตกครับขึ้นอีกแล้วครับโอ้โห ท้องฟ้าเป็นใจครับวันนี้ นี่ครับใครชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์ครับ